ครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำให้รู้จักแล้วกับ ให้มารู้จักก่อนนะครับ กับ ตัวปลั๊กอินตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า door maker นะครับ โอเค เราเข้าไปเลยนะครับ เข้าไปที่ Sketch Education นะครับ แล้วก็ Extension Store นะครับ เสร็จแล้วให้พิมพ์ door ให้ไป search นะครับ คลิก search ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ door maker นะครับ D O O R M A K E R เว้นวรรคนะครับ แล้วก็ คลิก search นะครับ เนี่ยครับ door maker ตัวบนเนี่ยครับ ให้เราคลิกโหลดนี่เลยครับนะครับ install นะครับ แล้วก็คลิกโอเคนะครับ แล้วมาดูนี่นะครับ door maker extension table maker ทำไม door maker ไม่มา นี่ครับ door maker ครับนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ เขาก็มี เดี๋ยวผมขอปิดนี้ก่อนนะครับ ปิดนี้ก่อนแล้วกันถึงจะปิดนี้ได้ โอเค นะครับแล้วก็เข้าไปที่ extension นะครับ door maker นะครับ คลิกเลือกเลยครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็เราเหมือนกับคล้ายๆเรา insert เข้ามา ไปโหลดมาเลยนะครับ ก็คือแต่ว่าเราต้องตั้งค่าให้มัน เราทีนี้เราไม่ต้องมาตั้งค่าสเกลนะครับ แล้วก็ประตูนี้ก็เป็นประตูที่ไม่ได้สวยงามอะไรครับ แต่ประตูที่ใช้งานเราใช้งานกันแบบธรรมดา ถ้าเกิดอยากได้สวยงามนี่อาจจะต้องไปโหลดมาจาก 3D Warehouse หรือต้องมาทำเองนะครับ เพราะว่าผมยังหาตัวปลั๊กอินที่ทำ ประตูสวยๆไม่เจอนะครับ แต่ว่าประตูนี้ก็เป็นประตูที่เราใช้งานทั่วไปนะครับ ก็อย่างนี้ก็เป็นแบบ door type ก็คือเป็นแบบซิงเกิลเป็นแบบเดี่ยวครับเราก็ดูว่าเราจะเอาแบบเดี่ยวหรือแบบบานเดี่ยวหรือบานคู่ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นบานก็มีบานสวิงเห็นไหมครับ ถ้าเกิดบานเดี่ยวเราก็ต้อง single swing ไอตัวนี้คิดว่ามันเป็นตัวที่มันเป็นตัวเครื่องหมายโค้งให้เรามากกว่านะครับ เครื่องหมายโค้งๆครับนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู นะครับ แล้วก็ ส่วนในตัวมือจับอะไรเนี่ยก็มีให้เราเลือกนะ แล้วก็ที่ดูดีก็คือ handle เนี่ยครับ แต่มันไม่มี มันเป็นแบบมือจับนะครับ มันไม่ได้เป็นแบบ doorknob เขาเรียกอะไรนะ โอเคนะครับ มันเป็นแบบมือจับครับ ไม่ได้เป็น เดี๋ยวผมนึกตอนน้องไม่ออก <laughs> โอเคนะครับเราก็มาดูกันนะครับก็ดูตรงนี้เป็นความกว้างของมันนะครับ ความกว้างก็คือประตูเราส่วนใหญ่ถ้าประตูหน้าบ้านของเราเนี่ยเป็นระบบเมตริกเนี่ยเราก็อาจจะ เอาสัก 90 ใช่ไหมครับ คูณ2เมตร10นะครับ frame depth ก็คือตัววงกบครับ วงกบส่วนใหญ่แล้วเอากว้างของเราก็กว้าง 5 เซนใช่ไหมครับ ลึก 10 เซนถูกป่ะครับนะครับ ตรงนี้คือวงกบ แล้วก็ตัวนี้ ตัว leaf นะครับ leaf thickness 5 เซนเนี่ยอันนี้ก็คือบานประตูมันส่วน flush เนี่ยเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับ แบบ flush กับแบบ center นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นช่องขนาดประตูคือไม่มีปัญหาประตูนี่คือรวมวงกบแล้วนะครับ 90คูณ2เมตร10เนี่ย นะครับ frame depth ก็บอกไปแล้วนะครับ frame profile นี้ก็เป็นแบบ simple ธรรมดาก็คือไม่มี ก็คือแบบส่วนใหญ่เราก็ใช้แบบธรรมดาครับ ที่เราใช้กันแล้วก็ที่ผมอยากให้ดูอีกตัวก็คือ panel type ครับ ถ้าเป็น none ก็คือมันจะไม่มีตกแต่งอะไรก็คือเป็นแบบเรียบๆแต่ถ้าเราอาจจะต้องการที่มัน ตกแต่งนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็เป็น1คูณ1หรือ2คูณ2 1คูณ2 panel อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ อาจจะมีที่เราต้องการเป็นกระจกนะครับ โอเค นะครับ นี่ผมลองเรียกมันมาดูนะครับ ผมก็โอเคนะครับ พอโอเคพอผมคลิกเลือกเนี่ยผมจะได้บานประตูมาทั้งหมด 4 บานเลยครับนะครับ ให้เรามาดูที่ layer นะครับ เอา layer นี้ออกมาดูจะเห็นว่ามันมี layer เพิ่มมาให้เรา 1 2 3 4 5 6 layer เลยครับ อันนี้นี่เป็นวงกบนะครับ ถ้าเราซ่อนไปจะหายไปหมดเลย อันนี้คือทั้งบานเลยทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะลบออกก็ได้นะครับลบจากในนี้นะครับ แต่ว่า ไอ้ตัวสวิงที่ผมบอกเนี่ย เมื่อกี้ก็คือตรงนี้ครับ เส้นนี้ครับ เส้นโค้งๆเนี่ยครับสวิงที่เมื่อกี้ผมบอกนะครับ ส่วนเราอยากจะให้มันเปิดมุมเท่าไหร่ สมมุติเราจะให้มันเปิดไว้สัก60 องศาแล้วกัน เราก็ซ่อนที่เหลือไป ซ่อนสวิงตัวนี้ไปด้วยนะครับ ตัวนี้ ผมไม่ทราบเหมือนกัน ผมไม่เคยต้องการเลยนะครับ ผมก็จะซ่อนไปนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ต้องการจริงก็คือลบไปให้หมดเลยครับนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วการที่มี layer อยู่เยอะๆอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เราจะ ให้ประตูมันเปิดเท่าไหร่เนี่ยเราก็ใช้เครื่องมือใน SketchUp ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ ตัว Rotate นี่ครับตัวมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ผมจะเปิดให้เห็นง่ายนิดนึงก็คือผมจะเปิด0องศาไว้นะครับ ผมปิด 60 ไปนะครับ อันนี้คือด้านในถูกไหมครับ ด้านใน ด้านนอกจะเป็นอย่างนี้ที่ผมบอกว่าเป็น flush นี่ก็คือ บานกับวงกบเนี่ยมันจะเรียบเสมอกันเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นมือจับครับที่ผมบอกครับนะครับเมื่อกี้ที่บอก doorknob คือลูกบิดนะครับเนี่ยไอ้ลูกบิดเนี่ยอันนี้มันไม่มีลูกบิดนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าเราอยากได้ลูกบิดจริงเราก็ไปโหลดมาได้นะครับ แล้วก็มาใส่แทนก็ได้เหมือนกันครับนะครับ ไม่ยากอะไรนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็โอเคผมจะ ทำให้ดู เมื่อกี้ ที่มันเป็น flush กับเป็น center นะครับ ถ้าเกิดผมเอาเป็น center เนี่ยแล้วผมโอเคนะครับ ผมคลิกนะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับ โอเค นะครับ ถ้าเป็นแบบ center นะครับ เห็นไหมครับ ด้านนอกเนี่ยมันจะไม่พอดีกับตัววงกบ นะครับ มันจะมีระยะตรงนี้ออกมา อีก3เซนประมาณ3เซนนะครับ เห็นไหมครับ โอเค นี่เรามาดูกัน อีกทีหนึ่งนะครับ ผมเรียก door maker ออกมาทีนี้ผมจะทำตัวที่ผมบอกผมจะอยากจะเน้นก็คือตัว panel type เนี่ยครับนะครับ ถ้าผมเลือกให้มันเป็น1x2 solid นะครับ แล้วผม โอเคนะครับ ผมก็จะได้ประตู ผมคลิกก่อนครับนะครับ นี่ก็คลิกโอเคไปเรื่อยๆครับนะครับ โอเค เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับนะครับ แต่เมื่อกี้ผมไม่ได้เอา center ออกใช่ไหมครับ มันก็เลยวงกบเนี่ย บานมันก็เลยอยู่ตรงกลางของวงกบเห็นไหมครับ เนี่ยบานเนี่ยอยู่ตรงกลางของวงกบ นะครับ ก็เรียบๆดีครับ ผมว่านะครับ เอาเป็นกระจกก็ได้นะครับ extension เนี่ยครับ door maker นะครับ แล้วก็ เป็นกระจกแล้วก็ให้มันเป็น1x2 glass แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็คลิกเลือกนะครับ อันนี้ก็โอเคไป นะครับ มันก็เป็นกระจกมาให้เราเห็นไหมครับ แต่วัสดุพวกนี้จริงๆเราเข้าไป edit เข้าไปแก้ไขได้ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเนี่ย อย่างวัสดุตรงนี้ไม้เงี้ยเราไม่ชอบสีนี้อยู่แล้วใช่ไหมเราอยากได้สีไม้แล้วก็ดับเบิลคลิกไปเรื่อยๆดูครับ นะครับ แล้วก็ไปเลือก material นะครับ ที่เป็น wood เนี่ยครับ แล้วก็เทลงไปมันก็กลายเป็นไม้ ข้างนอกก็เป็นเห็นไหมครับ ไอ้ลูกบิดนี่ก็เหมือนกันนะครับ ไอ้มือจับเนี่ยครับ ถ้าเราดูมันไม่สวยเนี่ยเราอยากได้สแตนเลสแต่ในที่นี้ผมจะไม่พาไปโหลดสแตนเลสมานะครับ ผมจะใช้ จากในนี้เลยครับ ใช้ metal จากในนี้นะครับ สมมติเราเอาตัวนี้แล้วกันนะครับก็มาเทใส่นี่นะครับ ต่างสี ผมต้องดับเบิลคลิกเข้าไปก่อนครับ โอเค นี่ผมก็พิมพ์ B นะครับ พิมพ์ B แล้วก็คลิกไป เอาไหมครับ ดับเบิลคลิกแล้วก็พิมพ์ B อ๋อ มันต้องค่อยๆคลิกทีละตัวเนี่ยครับ มันก็จะกลายเป็น ดูดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นสแตนเลสมันก็สวยขึ้น แต่ผมว่ามันเกินความจำเป็นขนาดนี้โอเคแล้ว นะครับ ส่วนถ้าเราอยากได้เป็น double swing เนี่ยนะครับ โอเค ไปดู double swing แล้วกัน extension นะครับ door maker door type นี่เราเป็น double swing นะครับ แต่นี้เราอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นเมตร80นะครับ จะได้เป็นคู่ไม่งั้นจะเหลือแค่บานหนึ่ง45 เซนเองถูกไหมครับ ผมคลิกโอเคนะครับ แล้วผมก็มาคลิกเปิดเลือกประตูตัวนี้ครับ โอเค โอเค เนี่ยครับ ผมก็ได้บานคู่มา เห็นไหมครับ ที่เป็นบานกระจก ก็ดูไม่เลวครับ พอใช้ได้นะครับ โอเคครับสำหรับที่ผมอยากจะแนะนำในวันนี้ครับ ก็คือเนี่ยครับ จะได้มาสร้างประตูกันเอง ก็มีประตูให้เราหลากหลายเหมือนกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ